อ้าวเช่นพวกมึงเรียกร้องเข้ามาเยอะชิบหายแล้วให้กูมาเล่นกับไอ้เกมเด็กเหี้ยนี่อีกมึงรู้หรือเปล่าว่ากูกลัวเปิดเกมมาแล้วก็จะมาอยู่ในบ้านโง่ๆเหมือนเดิมเอาอะไรเด็กเหี้ยไปไหนแล้วเนี่ยไอ้เด็กเหี้ยลูกพ่อกุมารทองมึงอยู่ไหน โอ้ ไอ้ชิบหายนั่นเสียงเหี้ยอะไรน่ะหุบปากแล้วมึงรอกูสักแป๊บหนึ่งไม่ได้เลยไงไอ้เด็กเปรต หัดเรียนรู้มารยาททางสังคมซะบ้างนะไอ้เด็กหน้าโง่ เอาความจริงกูก็แค่กลัวเพราะกูมาเล่นในตอนกลางคืนแล้วเอาว่าไงลูกเหี้ยมึงคิดว่ามึงเป็นคอนสแตนตินหรือไงเด็กเหี้ยหายตัวไปหายตัวมาอยู่ด้วยมันน่ารำคาญนะเว้ยสมกับฉายาทะลุถุงยางมาเกิดจริงนะแกเนี่ย เอานั่นเหี้ยอะไรวะเนี่ยใครเอาสเปรย์มาฉีดบ้านกูรู้หรือเปล่าว่ากูต้องทำความสะอาดใหม่อีก ไอ้พวกชั่วจิตใจวิตฐานการคัดกรองต่ำ อ้าวแต่ดูๆไปมันก็สวยดีนะดูสิ ไอ้ชิบหายแม้แต่กระทั่งในครัวมันก็ไม่เว้น ดูสิเต็มกำแพงหมดแล้ว พังหมดแล้วเมียกูกลับมากูโดนตีแน่เลยโอ้แต่มันก็สวยดีนะเนี่ยเรื่องไฟได้ด้วยฉันขอสาปแช่งพวกแกพวกจิตใจวิตฐาน โอ้แต่มันก็สวยดีจริงๆนะเนี่ยดูสิถึงเวลาที่เราจะต้องมาเอานมให้ลูก ไม่ใช่แค่ฉีดสเปรย์พวกแกเล่นทุบกำแพงด้วยชิบหายหมดแล้วบ้านกู ชิทำไมกูเดินไม่ได้เนี่ยกูเดินไม่ได้ช่วยกูด้วยกุมารทองทะลุถุงยางมาเกิดลูกพ่อ ชิดใครปิดประตู มันมืดนะเว้ย รู้หรือเปล่าว่าในนี้มีคนอยู่จะปิดประตูทำไมกูจ่ายค่าไฟแล้วนะเว้ย ได้ยินหรือเปล่าว่ากุมารทองเด็กเหี้ยมันร้องแล้วถ้ากูไม่รีบไปกูก็โดนหลอกตายสิ หัดทำมาหาแดกกันบ้างไอ้พวกผีเวรไอ้พวกผีใจบาปนรกส่งมาเกิด โอ้ไม่มีนี่ฮ่าที่ไหนได้กูก็นึกว่ามันจะน่ากลัวกว่านี้เด็กเวรมันหายตัวมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง <gasps> ดูนั่นสิหน้าเด็กเหี้ยเหมือนปลวกมาก เอาหน้ามึงเหมือนปลวกมากเลยเด็กเวร เอานี่มันขี้แตกอีกแล้วเลยแล้วกูจะไปร้องเรียนโรงพยาบาลว่ามึงกินนมแล้วขี้แตกตลอดเลย เป็นเหี้ยอะไรกับมึงเนี่ยมองหน้ากูทำไมไอ้พวกเด็กเปรตจิตใจวิตฐานการคัดกรองต่ำ ไอ้กุมารทองบาปนะจิตใจไม่สร้างสรรค์ นี่กูด่ามึงไปขนาดนี้มึงไม่สะทกสะท้านเลยเหรอหน้าด้านมากมึงเป็นคนที่หน้าด้านมากโอเคตอนนี้กุมารทองหน้าโง่มันขี้แตกเราจะเอาแพมเพิร์สมาเปลี่ยนให้มันอ้าว shit มึงรีบเปลี่ยนแพมเพิร์สดีๆสักครั้งมึงจะตายได้ไงไอ้เด็กเหี้ย มึงรู้หรือเปล่ามึงทำให้กูกลัวมันใช่เวลาที่มึงจะมาเล่นตุ๊ตู่หางหมุนหรือไงเอ้ามึงลอยได้ไงเนี่ยว่างๆมึงก็สอนกูบ้างดิกูอยากบินได้บ้างไอเด็กเหี้ยมึงเลิกทำแบบนี้สักทีมึงรู้ไหมมึงทำให้กูกลัวกูกลัวนะเว้ยหยุดทำเสียงแบบนั้นสักทีกูต้องรีบหาแพมเพิร์สเดี๋ยวนี้เลยไม่งั้นไอเด็กเหี้ยนี่มันจะแดกกูแล้วแพมเพิร์สอยู่ในตู้เย็นหรือเปล่าไอเด็กเหี้ย หยุดเดี๋ยวนี้นะเว้ยกูบอกให้หยุดไงไอ้กุมารทองจิตใจวิตถารไอ้กุมารทองโรคจิตอ้าใครก็ได้ช่วยกูด้วยกูอยู่ในนี่ไอ้ผีเด็กมันจะงับหัวกูแล้วตำรวจอ้าวชิตไม่มีใครได้ยินเสียงกูเลยทำเพิ่มมึงอยู่ไหนถ้าได้ยินเสียงก็รีบตอบรับสักทีไอ้เด็กเฮี้ยมันจะกินหัวกูแล้วกูเข้าใจว่าการไปอยู่หน้าไข่ของกุมารทองมันเหม็นแต่มึงก็ต้องทำนะเว้ยอ้าวนั่นอะไรเนี่ยโอ้พระเจ้าอ้าวนี่มันคทายมทูตในแฮร์รี่พอตเตอร์ไอเด็กเฮียมึงมาเลยกูไม่กลัวมึงแล้วมึงเจอกูอาวาคิดาบราฮ่าฮ่าตายห่าไปซะเด็กเปรตนี่คือสิ่งที่มึงสมควรเจอกุมารทองใจบาปเอ้ยน่าโง่ใครทำเสียงเฮียอะไรวะเนี่ยกูกลัวนะเว้ยหลังจากนั้นเราต้องพาเด็กเฮียไปนอนที่เตียงเอ้าทำไมรู้สึกว่าสัญลักษณ์มันแดงขึ้นวะนี่คือคืนสุดท้ายแล้วเราผ่านคืนนี้ได้เกมก็จะจบ นั่นไงกูบอกแล้วว่าเด็กเฮียนี่มันเป็นมนุษย์ต่างดาวมันหายตัวได้จริงๆด้วย ดูสิ เออเชิดนี่กูต้องเข้าไปจริงๆใช่ไหมเนี่ยกูกลัวนะเว้ย โอเคต้องเข้าเลยจะกระจัดแล้ว นั่นไงกูบอกแล้วว่าเด็กเฮียนี่มันเป็นมนุษย์ต่างดาวนั่นไงยานของมัน
Out in the west, a beautiful sunrise over the hills. Outside of town, we ride along and smile at each other, knowing the world will.